กองทัพนะคะได้จัดทั้งกำลังพลสรรพกำลังและยุทโธปกรณ์ในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่องนะคะสถานการณ์ในพื้นที่ล่าสุดเป็นอย่างไรการให้ความช่วยเหลือมีอุปสรรคความท้าทายอย่างไรบ้างวันนี้รายการของเราขออนุญาตต่อสายพูดคุยนะคะในรายการกับแม่ทัพภาคที่สี่พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะท่านแม่ทัพคะอัปเดตสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ให้ฟังหน่อยค่ะวันนี้มีฝนตกลงมาในพื้นที่ไหมสถานการณ์คลี่คลายไปมากขึ้นหรือยังคะ
เอ่อตอนนี้สภาวะของฝนหยุดตกไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็อากาศดีมากนะครับ ในวันนี้ในช่วงพื้นที่ของตั้งแต่สุราษฎร์ลงไปนะครับ
ค่ะ
เอ่อในส่วนของสถานการณ์น้ำท่วมก็ทุกพื้นที่คลี่คลายลงนะครับ แต่ว่า ในภาวะบางพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ต่ำอยู่เนี่ยมันก็มีน้ำขัง
ค่ะ
ซึ่งก็น่าจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งบางแห่งก็สองวันสามวันนะครับ บางส่วนขณะนี้ผมอยู่ที่ลำปำเมืองพัทลุงนะครับ ก็ เป็นสภาวะของพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังก็น่าจะใช้เวลาเป็นเดือนนะครับ ในการที่จะระบายน้ำได้หมดเนื่องจาก น้ำจากป่าภูเขาก็ไหลลงมาสู่ที่ ราบลุ่มตรงนี้นะครับ น้ำทะเลนะครับ
อืม
ซึ่งอยู่กับทะเล ลำปำทะเลสาบนะครับ ก็ยังหนุนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสในการที่จะระบายน้ำลงก็ค่อนข้างจะช้านะครับ แต่ก็สภาวะสภาพโดยทั่วไปของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ซึ่งมีวิถีชีวิตอยู่ริมน้ำ อยู่ในพื้นที่ลุ่มตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ รู้เท่าทันในเรื่องของการเตรียมการนะครับ ในส่วนต่างๆ ขณะนี้ก็ก็ได้นำถุงยางชีพนะครับ
ค่ะ
ร่วมกับทาง ท่านนายอำเภอครับ ท่านกำนันท่าน ผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลในส่วนของป้องกันภัยนะครับ
ค่ะ
ก็มาระดมสรรพกำลัง นำเครื่องอุปโภคบริโภคถุงยางชีพมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งสภาวะน้ำท่วมขังโดยส่วนใหญ่แล้วจะ มีอาชีพทำสวนปาล์มนะครับ ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
ค่ะ
ในเขตนครศรีธรรมราชนะครับเมื่อเช้าผมได้ไปที่ พื้นที่ อำเภอนบพิตำนะครับ ที่วัดเขาเหล็ก
ค่ะ
เนื่องจากตรงนั้นเนี่ย พื้นที่อยู่ในที่สูง
อ่าอ่า
น้ำไหล แรงและก็เร็วนะครับ ในช่วงที่ฝนตกแต่ขณะนี้
ค่ะ
สภาวะน้ำได้ได้ได้ระบายออกไปหมดแล้วนะครับ เข้าสู่ภาวะปกติ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราจะต้องอยู่ในขั้นฟื้นฟูก็คือการนำเอาเครื่องจักรกลนะครับ เข้าไป ฟื้นฟูเส้นทางคมนาคมจากหมู่บ้านออกมาสู่ในเมืองนะครับโดยเฉพาะในเขต
ค่ะ
ตำบลกรุงชิงนะครับออกมาสู่อำเภอนพิตำนะครับตรงนี้
ค่ะ
ตรงนี้สะพานขาดอยู่หลายแห่งด้วยกันนะครับขณะนี้ทางแขวง การทางชนบทนะครับแขวงชนบทเนี่ยก็ได้เอาแบริ่งเข้าไป เข้าไปทำเส้นทางคาดว่าใช้เวลาประมาณสองวันเพื่อที่จะต่อสะพานให้สามารถที่จะสัญจรไปมาได้ในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับตอนนี้ หน่วยทหารช่างของกองทัพภาคที่สี่ก็ได้เข้าไปทำเส้นทางเบี่ยงนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนสามารถใช้สัญจรไปมาได้ก่อน
ค่ะ
ทางเบี่ยงนี้เราก็เราก็เบี่ยงออกจากเส้นทางหลักประมาณ เกือบสามกิโลนะครับมีจุดน้ำ
ค่ะ
จุดที่น้ำหลากอยู่สี่จุดด้วยกันซึ่งขณะนี้เราทำไปเสร็จแล้วสองจุดนะครับก็คาดว่าวันนี้น่าจะใช้เส้นทางเบี่ยงนี้ได้ ซึ่งเส้นทางนี้นะเราใช้สำหรับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย
อา
เคลื่อนย้ายสิ่งอุปโภคบริโภคที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ทราบว่าบางจุดเนี่ยท่านแม่ทัพได้กำชับสั่งการให้กำลังพลอยู่ค้างคืนในพื้นที่กับชาวบ้านเพื่อที่จะเฝ้าระวังมวลน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยด้วยใช่ไหมคะ
ทุกจุดครับทุกจุดเราได้แบ่งหน่วยทหารในพื้นที่ให้รับผิดชอบ ทุกจุดที่มี ปัญหาประสบอุทกภัยนะครับให้ น้องๆทหารนะครับผู้ขับหน่วยนะซึ่งควบคุมดูแลอยู่เนี่ยนะครับได้ อยู่เป็นเพื่อนกับชาวบ้านนะครับเพื่อที่จะสามารถที่จะช่วยเหลือกันได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็วางแผนถึงขั้นฟื้นฟูด้วยนะครับว่าเราจะใช้ ยุทโธปกรณ์ใดนะครับที่จะ มีความเหมาะสมเราจะประสานงานกับส่วนราชการใดที่มีเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาฟื้นฟูชาวบ้านนะครับหลังจากนี้ก็อยู่ในขั้นฟื้นฟูนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ
ค่ะ
บ้านเรือนของพี่น้องที่ประสบ ปัญหานะครับ เราก็จะซ่อมแซมเรื่องของยานพาหนะขนาดเล็กเราก็จะประสานกับ ทางอาชีวศึกษาทางสารพัดช่างนะครับเข้าไปดำเนินการจัดตั้งจุดซ่อมแซม ให้นะครับในขั้นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้เตรียมการท่านผู้บัญชาการฐานบกท่านได้ให้ทางกองทัพภาคที่สี่นะครับเตรียมการแล้วหากว่าเหนือกำลังที่กองทัพภาคที่สี่จะดำเนินการท่านก็พร้อมที่จะส่งยุทโธปกรณ์
ค่ะ
และเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆมาสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับซึ่งผมได้นำเรียนท่านไปว่าในขณะนี้สภาวะน้ำลดลงเป็นจำนวนมากแล้วนะครับก็ขั้นฟื้นฟูในขีดความสามารถของ
ค่ะ
ส่วนราชการต่างๆในพื้นที่และก็ของกองทัพภาคที่สี่ยังสามารถที่จะดูแลพี่น้องประชาชนได้นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญเราได้รับบริจาคสิ่งของจากพี่น้องประชาชน จากทุกภาคนะครับของประเทศนะครับ ได้ส่งทยอยมานะครับถุงยังชีพต่างๆข้าวของนะครับที่จะให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยนะครับ
ค่ะ
และก็ตอนนี้ทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะครับได้
รับมอบถุงยังชีพพระราชทานค่ะ
บรรจุถุงยังชีพนะครับจำนวนประมาณ หนึ่งหมื่น ถุงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้ก็เตรียมการที่จะแจกจ่ายไปให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเป็นถุงพระราชทานเป็นความห่วงใยพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านนะครับ
ค่ะ มีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเส้นทางเดินรถไฟด้วยจากผลกระทบอุทกภัยที่เกิดขึ้น ทางกองทัพภาคที่สี่ได้มีส่วนเข้าไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องผลกระทบยังไงบ้างคะ
เส้นทางเดินรถไฟผมได้ประสานกับคุณพงศักดิ์นะครับซึ่งดูแลรถไฟอยู่ในเขตภาคใต้นะครับให้ ร้องขอมานะครับในส่วนขั้นต้นก็คือการส่งรถเข้าไปทยอย รับผู้โดยสารที่ติดค้างอยู่ในขบวนรถไฟนะครับกลับมาสู่ ภูมิลำเนานะครับเราก็ได้จัดรถ
ค่ะ
ขนาดสูงนะครับขนาดสูงที่สามารถเข้าไปรับได้นะครับในการบริการ ไม่เฉพาะจุดรถไฟเท่านั้นนะครับตามสนามบินต่างๆนะครับที่เราได้จัดยานพาหนะเข้าไปสนับสนุนในการขนย้ายผู้โดยสารนะครับเข้ามาสู่ที่ จุดที่เขาสามารถที่จะเคลื่อนย้ายตัวเองกลับเข้าสู่ภูมิลำเนาได้นะครับซึ่งได้ทำมา
อืม
ร่วมสองวันแล้วนะครับ ในเรื่องของการซ่อมแซมพื้นที่ให้กับทางเดินรถไฟนะครับทางรถไฟก็จะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องของรถไฟต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ มีคนที่ติดค้างเยอะไหมคะสำหรับผู้โดยสารทั้งรถไฟทั้งการเดินทางทางอื่นเนี่ยค่ะ
คือขณะนี้ทยอยกันหมดแล้วนะครับเราได้ให้จัดรถจัดยานพาหนะเข้าให้การบริการไม่มีติดค้างนะครับ
อ่า มีอุปสรรคหรือว่าความท้าทายอะไรในการปฏิบัติงานให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่บ้างท่านแม่ทัพ
เอาครับก็เราได้มีการเตรียมการนะครับท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านได้สั่ง ให้กองทัพภาคที่สี่เตรียมการตรวจสภาพยุทโธปกรณ์ตรวจสภาพ ความพร้อมนะครับด้านกำลังพลแล้วก็ได้มีการซักซ้อมแบ่งมอบพื้นที่รับผิดชอบได้มีการประสานงานกับตั้งแต่ท้องที่นะครับคือผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอนะครับต่างๆเพื่อที่จะตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยให้กับพี่น้องประชาชนร่วมกันนะครับซึ่งในขั้นนี้ก็ก็เป็นปกติธรรมดาที่ระหว่างการทำงานก็มีอุปสรรคแต่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของอำเภอของจังหวัดก็มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา
ค่ะ
ลุล่วงด้วยดีตลอดมานะครับ
ค่ะ ยืนยันจะเคียงข้างพี่น้องประชาชนจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ ถูกต้องไหมคะ
ครับผมครับครับก็ยังคงยืนหยัดยืนยันนะครับในส่วนของกองทัพและก็พี่น้องข้าราชการส่วนต่างๆนะครับที่เราจัดตั้งศูนย์ร่วมกันนะครับเราจะต้องบำบัดทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับให้เขาพ้นจากวิกฤตในครั้งนี้ให้ได้นะครับผม
ค่ะ แล้วถ้าดูจากสภาพอากาศตอนนี้มีปัจจัยอะไรที่เราจะต้องกังวลอีกไหมคะ จะมีมวลน้ำไหลมาเพิ่มอีกไหมในช่วงนี้ค่ะ
ถ้าภาวะฝนทิ้งช่วงแบบนี้นะครับมวลน้ำก็ค่อยๆทยอยมาก็ไม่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 น่าห่วงนะครับ
อ่า
ก็จะมีการระบายตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับโดยส่วนของกองทัพเรือผมก็ทราบว่าได้นำเรือผลักดันน้ำเข้าสู่พื้นที่บางจุดนะครับซึ่งกองทัพเรือได้ดำเนินการอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามีความคืบหน้ายังไงเราสอบถามไปทางท่านแม่ทัพใหม่นะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับครับสวัสดีครับผม